สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเฟื่องฟ้าในภาษาอังกฤษ เรื่องการอ่านออกเสียงคำศัพท์อ่าวันนี้การอ่านออกเสียงคำศัพท์เป็นยังไง เหมือนที่เหมือนคลิปที่ผ่านๆมาที่คุณครูเคยลงสอนนักเรียนไปหรือเปล่าเอ่ยนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าการออกเสียงคำศัพท์นี้มันมีเนื้อหามาอย่างไร คุณวันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่าง A ถึง N A to N นะให้นักเรียนดูนะคะว่าครูจะยกตัวอย่างคำศัพท์ A B C D E จนถึง N ให้นักเรียนดูว่าให้สร้างคำศัพท์ขึ้นมา ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะที่ครูให้นะคะ A B C D E F G ไปเรื่อยๆ มาดูตัวอย่างคำแรกกันนะคะ คุณครูก็จะออกเสียงแบบเสียงโฟนิกส์และพร้อมกับดูคำศัพท์และก็ฟังเสียงคำอ่านจากคุณครูนะคะ แล้วคุณครูก็จะขึ้นแปลให้บนกระดานนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ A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  คำศัพท์ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือ ass ass นะคะ แปลว่าลา ตัวที่สองนะคะ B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  คำไหนที่ครูเอามาเป็นตัวอย่างคะ butterfly butterfly ผีเสื้อ ตัวไป ตัวที่สามนะคะ ตัว C Z Z Z ตัวไหนที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือ crab crab แปลว่าปู ต่อไปตัว D D D ตัวไหนเอ่ย deer deer กวาง ต่อไปตัว E E ออกเสียงยังไง E A E A elephant elephant ช้าง ต่อไปนะคะ ตัว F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  frog frog กบ ต่อไปตัว G G G คำที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือ goose goose ห่านนะคะ ต่อไปตัว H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  คำไหนที่ครูตัวยกตัวอย่างมาให้ดู hare hare แปลว่ากระต่ายป่า ต่อไปตัวต่อไปก็คือตัว I I มีเสียงว่ายังไงคะ I E I E คำที่ยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือ iguana iguana นี่นะคะ iguana แปลว่า iguana ต่อไปตัว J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 ellyfish jellyfish ก็คือแมงกะพรุนนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปตัวต่อไปก็คือตัว K cake cake คำไหนที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดู kangaroo kangaroo จิงโจ้ ต่อไปตัว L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  ladybird ladybird แมลงเต่าทอง ตัวต่อไปนะคะตัว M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  mermaid mermaid แปลว่านางเงือกนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนะคะ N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  nickel nickel ก็คือหอยมุกนั่นเองอ่ะลองเสียงตัวนี้อีกทีนะคะ อีกรอบหนึ่งตัวนี้นักเรียนอาจจะยังฟังเสียงแล้วก็ดูปากคุณครูไม่ชัด nickel nickel โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์วันนี้ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมื่อนักเรียนเห็นคำคำศัพท์เหล่านี้ครูยกตัวอย่าง A ถึง N มาให้นักเรียนดูว่า แล้วให้นักเรียนลองไปสร้างคำขึ้นมาเองดูซิว่าอ่ะอย่างเช่นคำศัพท์ตัว A อ่ะขึ้นต้น A ตัวอักษรตัว A พยัญชนะตัว A นี้ ให้นักเรียนสร้างขึ้นมา นักเรียนอาจจะเอาคำศัพท์ที่อยู่ใกล้ตัวเราก็ได้นะคะ เช่น A ant A ant แปลว่ามดใช่ไหมคะ B ล่ะ B bird B bird ก็คือ B boy B bird ก็ได้นะคะ ตัว C ก็ตัว C อะไรล่ะที่คำศัพท์ใกล้ตัวเราก็คือ C cat เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกค้นหาคำศัพท์ด้วยตัวเอง แล้วนักเรียนจะเกิดความรู้ใหม่ๆ แล้วก็สามารถจำในสิ่งที่ตัวเองฝึกฝนได้นะคะสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคำศัพท์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เป็นยังไง เป็นศัพท์เป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับศัพท์ที่นักเรียนไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะคะ นอกเหนือจากตำราเรียนในหนังสือเรียนใช่ไหมคะอ่ะเราก็จะได้รู้จักคำศัพท์ที่แปลกใหม่บ้างไม่ต้องอยู่ในตำราเราจะออกอ่าเราก็จะมีความอ่าความความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็อยากจะฝากคลิปให้นักเอ่อฝากการบ้านให้นักเรียนไปฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่คุณครูให้ในคลิปนี้ อี พี ที่สามนะคะ A ถึง N นี้นะคะ ให้ฝึกอ่านแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้คุณครูประจำชั้น ส่งให้คุณครูประจำชั้น ดูนะคะว่าใครส่งมาบ้างคุณครูก็จะเข้าไปเช็คอีกรอบหนึ่งว่ามีนักเรียนคนไหนบ้างที่อัดคลิปมาให้นักเรียนมาส่งให้คุณครูดูนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านเป็นประจำคลิปนี้ไม่ไม่เพราะคลิปนี้เสียงยังไม่ดีไม่ต้องส่งเอาคลิปที่ perfect ที่สุดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การอ่านคำศัพท์ไม่ยากเลยอยู่ที่ว่าเราจะกล้าที่จะแสดงออกแล้วก็ฝึกหมั่นฝึกเป็นประจำ นักเรียนก็จะรักในภาษาอังกฤษนั่นเองสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ สาม การออกเสียงคำศัพท์ก็ฝากไว้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย